มอม มัมมอมมัม
ภาษา
คอเทจก็คือกระท่อมของ อ่าคุณแม่นะครับ
ภาษาสวีเดน
อ่า
รัสเซีย โอ้ นี่ลุงจิมเอาไปทำร้านถ่ายรูปได้แล้วเนี่ย อันอันอันนี้ใช้แล้วครับเนี่ย อันนี้ใช้แล้วเหรอ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิป
นี่ใช้แล้วนะลุงจิมใช้แล้วครับนี่ใช้แล้วนะเอามาติดเนี่ย
นี่เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้
ที่นี่มีลงทะเบียนไหม
ที่ใช้แล้วแล้วก็
ที่นี่
คล้ายๆกับว่าเป็นเป็น เป็นอุปกรณ์เครื่องประดับไปเลยนะครับ
เขาบอกเห็นเดี๋ยว ถามเขาแล้วเนี่ยถามเลย คือ ขอจุดคัดกรองก็คือมันเป็นพื้นที่สีเขียว เอา
เขาจะว่ากินน้ำเบิดน้ำเบิดเขาจะว่า
มาดูผมกินมะยงชิด ร้านพี่เสือนะครับสวนพี่เสือโชคนะครับ อยู่ที่ไหนไปไหนหรอ เจ้าของสวนไม่มาเหรอ ไอ้ตื่นตื่นยังเจ้าของสวนอ่ะ แสดงว่า
รถคือดอกกุหลาบอ๋อ
รถกุหลาบครับครับ รถรถคือรถไฟครับรถคือรถไฟ
รถ
Plane plane
ฮะ รถไฟเลนเหรอโอ้ใกล้เคียงกันเนาะ
รถไฟ plane
ดูสองเครื่องเลยค่ะ
แม่นบอกรถไฟเลนน่ะ ไม่ใช่ train เหรอรถไฟ
Train plane ครับ
ทะเล
ถ้าเลนก็ฝนไม่ใช่เหรอ
เลน โอ้มันคล้ายๆกับภาศา
เฉียดเฉียด
เลน
เลน plane รถไฟกับฝนครับ
นะ
Raining คือฝนตก
ครับโอ้ใช่ครับลุงพล
ฝนกำลังตกคือ raining
ไปดูทนายสม
ลุงพลเก่งภาษา
นะ train
มา
อังกฤษ
ก็
คุณจันทร์
นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
คือรถไฟแหละครับ Raining รถไฟกำลังมา ไปรถไฟกำลังมา
ครับผมครับผม
ตอนนี้ลุงพลก็กำลังชิม
เดี๋ยวผมชิมดูก่อนนะครับ
อ่า signature ของร้านนะครับ
เจอ
รถไฟ
รสชาติเป็นไงบ้างครับลุง
ข้างบนน่าจะเป็นโซดานะครับใช่หรือเปล่าเนาะ
อารมณ์ไม่เข้ากัน
ก็ชิมมึงสักก้อนเถอะ
<laughs> มะนาวทั้งหมดเป็นมะนาวนะครับ
อะไรนะนี่รถ รถไฟเหรอ
อืม
รถอะไรนะ เรียกว่าอะไร
น่าจะเป็นรถไฟสายสีแดงหรือเปล่าข้างล่างเป็นสีแดง
รถไฟเหรอ มันต้องยอกยอก
โรสโซดา
รส
โรสโซดา
รสโซดากินแล้วดีตรงไหน
โรสแปลว่ากุหลาบใช่ไหม
อ่า
กุหลาบแดง
กุหลาบแดง
โซดาผสมกุหลาบ
อ่า
อ๋อ
เราเรานั่งในดีอ่ะ นั่งไป
รีวิวตรงนี้
เราเราเอาอะไรกันมากันเนี่ยเราไม่ได้เอาก้นมาหรอก
ครับ ลุงพลนะ
เอามาอยู่ค่ะ
Sit down please.
อินซาวิโอวันนี้ลุงสอนภาษาอังกฤษนะ
Help me please.
ครับผม
ไปครับ เดี๋ยวเราไป
Help me please.
ลุงบอกว่าให้ เชิญนั่งครับ เชิญนั่ง
คุณก็ไม่นั่ง Help me please.
ทุกคนก็กลัวจะไม่ได้คลิปนะครับก็
Help me please.
ก็ยืนถ่ายกันนะครับ
กรุณา
ติดตามกัน
กุลากรุณาไปนั่ง
ครับโอเคครับสามพันคนนะครับดูอยู่ตอนนี้
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ตามติดเต็นท์ชื่อใหม่นะครับ ชื่อใหม่
ช่องนะครับ
สามต่อสามต่อตามติดเต็นท์เลยนะครับ
ดีนะไม่ตามติดเตียงนะ
ตามติดตามติดเตียงนี่ไม่ได้นะ
ตามติดเตียงไปเลยนะ
ตามตามติดเตียงต้องจิมมี่เรื่องจริงแล้วนะ
ผมนี่ตามติดขอบเตียง
ตามติดเต็น
สวยครับที่นี่สวยมาก็แขก
แล้วผมถามหน่อยมีมีใครอยากไปเขาใหญ่บ้าง
ใครอยากไปเขาใหญ่ไหมครับ เจอ
อยากไปครับอยาก
สองมือเลยครับ
ถามจริงจริงครับแล้วอยู่มายังไงครับอยู่ก็ไม่รู้อยู่มาจนปูนนี้แล้วยังไม่เคยไปเลยครับ
ผมเองคนอีสานแท้ๆยังไม่เคยขึ้นเขาใหญ่เลย
จริงอ่ะ จริงครับอยู่อำเภออะไรครับอยู่อำเภอพี่ไม้ครับพี่ไม้ไกลไหมกิโล
อ่ะเดี๋ยวขอขอแนะนำตัวหน่อยแนะแนะนำตัวเลยครับเอาทุกช่องเลยครับถอยไปอีกหน่อยอ่าแนะนำตัวหน่อยครับพอดีมีคนถามหาว่าหนุ่มหล่อคนนี้เป็นใครอ่ะ
ผมชื่อเต็นท์นะครับ
คือเต็นท์
เป็น
เป็นเป็น
เอ้ยไม่ใช่
อันนี้เป็นเป็นเลขา
คนนะครับ เกี่ยวกับ
นี่แหละ
อ่าคดีน้องชมพู่นะครับ
เออน่ารัก
เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มาช่วยทนายตั้ม
ครับน่ารักครับ
เมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังเขินๆอยู่เขินกล้อง
ตอนนี้
เพิ่งทำ
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าเป็นอ่า
นี้เราก็พบกับยายเพื่อน channel อีกแล้วนะคะ
เกี่ยวกับโภชนาการ
ใช่ครับผมเรื่องโภชนาการและกล้ามเนื้อนะครับ
อ๋อ
ที่เอ่อเกี่ยวกับว่าเด็กสามารถขึ้นไปได้ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ยังไม่บอกรายละเอียด <laughs> เดี๋ยวค่อยไปรู้ทีเดียวครับผมถ้าทนายตั้มแถลง
ฝากฝากฝากช่องอีกครั้งหนึ่งครับเอาชัด
สามตอนนะครับ ตามติดเต็นท์นะครับ
ตามติดเต็นท์นะครับ
ตามติดแล้วก็เว้นวรรคเต็นท์ครับเต็นท์กลางเลย
ครับ อย่าลืมเข้าไปติดตาม
ๆมีไลน์นี้ไหมครับสาวๆอยากถามอ่า
นะครับ
มีแฟนแล้ว
ฮะ
มีแฟนก็ไม่เป็นไร
มีแฟนก็ไม่เป็นไรนี่
เออแนะนำ
ติดตามได้
อ่า
ช่วยช่วยกดหน่อยช่วยกดกดดันหน่อยครับ
อ๋อดันได้นะดันได้นะ
มีแฟนแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ
ลูกสาม
ลูกสามตอนนี้มาแล้วนะคะลูกสามนะคะ
อกหัก
น้องใหม่แห่ง
อกหักหมดเลยโอเคครับ
ฝากฝากช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องก็ยังอืออักอยู่ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ไปแล้ว
ตื่นกล้อง
ตอนนี้มีกี่คนแล้วครับ
เกี่ยวกับโภชนาการ
ดีครับ แต่ตอนนี้ยังพูดยังไม่ค่อยเก่งนะครับ
ก็อยู่หน้าจอเรื่อยๆเก่ง
ใช่
เกี่ยวกับอะไรนะ
เพราะว่าจะมีคนถามแล้วตอบ
กายอะไรยังไงอาหาร
กับเกี่ยวกับการเล่นเวท
อ๋อเล่นเวทเอาเอาขอข้อมูลหน่อยความรู้หน่อยนึงเอาความรู้หน่อยนึง เอาความรู้หน่อยนึงถ้าใครอยากเอออยากเพาะกายอะไรยังไงนี่ต้องทำยังไงมั่ง
ก็ก็ต้องมีอย่างแรกเลยนะครับต้องมีวินัยนะครับ
มีวินัย
เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วก็การออกกำลังกายเลย
ออกกำลังกาย
ใช่ครับพี่เพราะอาหารเนี่ยถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีหรือว่าอยากจะได้กล้ามเนื้อมา เติบโตได้เร็วก็คือเราก็ต้องดูแลเรื่องอาหารด้วยอาหารเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับการเล่นเวทเนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นเยอะๆเนี่ย ก็คือ มันก็สร้างแหละมันไม่ใช่ว่าไม่สร้างแต่คือมันจะสร้างน้อยถ้าสารอาหารมันไป
อาหาร
เลี้ยงกล้ามเนื้อไม่เพียงพอ
ครับอาหารเป็นสิ่งสำคัญเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีวินัยก่อนอย่างแรก
ยังไม่เปิดกล้อง สาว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 ๆอยากให้ ให้ไปดูแลไป เขาเรียกว่าอะไรนะ
เทรนเนอร์
เทรนเนอร์เนี่ยรับไหมครับ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้รับแล้วครับ
อ่าไม่รับนะครับไม่รับนะครับ
แต่จะ
ยายหาไม่เท่าไหร่ก็
สอนนะ
อ๋อทำคลิปสอนนะครับ
ใช่ทำคลิปสอน
เข้าไปดูในช่องเลยนะครับ
ช่องครับตามติดเต็นท์นะครับผม
ตามติดเต็นท์นะครับ ไม่ใช่ตามติดเตียงนะครับ ตามติดเต็นท์
ตามติดเต็นท์นะคะ
พูดไม่เก่งแต่หล่ออย่างเดียวครับ
เลขาหน้าตา
แต่แต่สุภาษิตก็บอกคารุมต่อรูปรูปหล่อเป็นรอง
ไปสู้ลุงพลไม่ได้หรอก
เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์คารมเป็นต่อ
ก็
เลยรูปหล่อเป็นต่อตามเต็นท์
ต่อตามติดตามเต็นท์
ตามเต็นท์
ใช่ครับ
ติดต่อตามเต็นท์ติดตาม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 เต็นท์
ตามติดเต็นท์
ตามติดเต็นท์ตามติดเต็นท์นะคะช่องตามติดเต็นท์นะคะ
ยายทำไมไม่พูดเลยยาย
ทนายตั้มนะคะตอนนี้เรากำลังรอทนายตั้มอยู่ที่ร้าน